皆さんこんにちはสวัสดีค่ะทุกคน จากคลิปที่แล้วนะคะ เราเรียนสรุปการใช้สุรุใช่ไหมคะแต่ในคลิปนี้เนาะก็มาเรียนนารุต่อกันเลยเนาะ ในเหมือนเดิมนะคะ ในเนื้อหานี้เนาะก็จะอยู่ในระดับ N4 นะคะ น้องๆที่กำลังศึกษาอยู่ใน N3 ก็สามารถเรียนด้วยกันได้นะคะ ทีนี้นารุนะคะก็คือจะใช้กับสภาพที่เปลี่ยนแปลงหรือว่าผลลัพธ์ของเหตุการณ์นะคะ มาดูข้อที่1เนาะอิจิบัง นินารุกับคุนารุนะคะ ตัวนี้ก็จะทำให้สภาพหนึ่งอะเปลี่ยนแปลง คือสรุปง่ายๆนะก็คือ เหมือน นินารุกับคุนารุนารุเนี่ยมันก็จะบ่งบอกสภาพของการกระทำ ของใครสักคนหรือว่าบอกผลลัพธ์แล้วว่ามันเป็นแบบนี้ เหมือน เราทำความสะอาดห้องใช่ไหมคะ ทีเนี้ยเราทำความสะอาดห้องแล้วผลลัพธ์ของมันก็คือกลายเป็นสะอาดขึ้นเงี้ยค่ะ เราก็จะใช้ ในกรณีนี้เนาะ มาดูตัวอย่างนะคะ เฮยาวะคิเรนินัตตะ ก็คือห้องเนี่ยสะอาดขึ้นนะคะ ไวยากรณ์ของมันเนาะก็เหมือนเดิมเลยนะคะ คุณศัพท์ ถ้าคุณศัพท์อินะคะ น้องๆตัดอิทิ้งเนาะ แล้วก็เติมด้วยคุ แต่ถ้าคำคุณศัพท์นะกับคำนามนะคะ ก็คือตัดนะทิ้ง แล้วก็คำ ก็สามารถใส่นิ แล้วก็คำนามก็ใส่นิได้เลยนะคะ แล้วก็บวกด้วย นาดิมัส หรือว่านารุเนาะ ตัวนี้มันเป็นกริยาใช่ไหมคะ ถ้าสมมติคำคุณศัพท์มาคำคุณศัพท์อิขยายกริยาต้องตัดอิทิ้งเติมคุ แต่ถ้าสมมติคำคุณศัพท์นะขยายกริยานะคะ ก็ต้องใส่นิ คำนามขยายกริยาก็ต้องใส่นินะคะ อันนี้มาดูตัวอย่างข้อที่2นะคะ ก็คือโทมาโตโยคุทาเบเตตะโนเด ฮาดากะคิเรนินัตตะ อันนี้คิเรนะคะ เพราะกินมะเขือเทศบ่อยๆเนี่ยผิวก็เลยสวยนะคะ บอกผลลัพธ์เนาะ บอกผลลัพธ์ว่าเรากินเนี่ยโทมาโตะก็คือมะเขือเทศเนี่ยทุกวัน ผิวเนี่ยก็เลยสวยขึ้นนะคะ ต่อไปก็ไวยากรณ์ข้อที่2นะคะ นินารุกับโคโตะนินารุนะคะ เป็นข้อตกลงที่เกิดขึ้นนะคะ ตัวนี้ก็คือเหมือนแบบว่าเป็นการตัดสินใจจากคนอื่นนะคะ เป็นการตัดสินใจ จากคนอื่นเนาะ หรือว่าถูกกำหนด จากคนอื่นนะคะ เหมือนกันเลย มาดูตัวอย่างนะคะ 来週出張することになったสัปดาห์หน้าเนี่ยมีกำหนดไปทำงานต่างถิ่นนะคะคำว่าโคโตนินัตตะเนี่ยก็คือเหมือนการแบบว่าเหมือนอาจจะเป็นหัวหน้า หรือว่าจากใครสักคนเนี่ยกำหนดให้ประธานหรือว่าใครสักคนเนี่ยไปทำงานต่างถิ่นนะคะ แต่ถ้าสมมุติเราแบบว่าตัดสินใจเองอ่ะก็จะใช้โคโตนิชิมัสนะคะ อันนี้เราตัดสินใจเองเนาะ มาดูตัวอย่างข้อที่2旅行の出発日は水曜日になったก็คือเป็นอันว่าวันออกเดินทางอ่ะคือวันพุธนะคะ แต่ถ้าสมมติเราตัดสินใจเองก็ต้องนิชิมัส อันเนี้ยเราตัดสินใจเองว่าเราอ่ะจะไปวันพุธ แต่ถ้านินัตตะก็คือคนอื่นอ่ะตัดสินใจให้เราหรือว่าเราอ่ะถูกกำหนดที่จะไปวันพุธนะคะ อ๋อ ไวยากรณ์ของมันเนาะ คำนาม นินารุ ถ้าเป็นกริยาก็เป็นรูปจิโชเคนะคะ จิโชเคก็คือรูปพจนานุกรมนั่นเองนะคะ บวกกับโคโตะแล้วก็บวกนินารุนะคะ ไวยากรณ์ของมันเนาะ มาดูข้อที่3นะคะ นินาเตอิรุหรือว่าโคโตนินาเตอิรุอันนี้ก็จะเป็นสิ่งที่เป็นข้อตกลงยังดำเนินต่อเนื่อง ข้อกำหนดหรือว่าแผนการนะคะ ตัวนี้ก็คือประมาณว่ามันเป็นกฎเกณฑ์หรือว่าเหมือนประมาณว่าเราอยู่บริษัทใช่ไหมคะ แล้วก็บริษัทเนี่ยกำหนดไว้แล้ว แล้วก็ยังดำเนินต่อเนื่องต่อเนื่องนะคะ มาดูตัวอย่างนะคะ 一年に2回日本語能力試験があることになっているใน1ปีเนี่ยจะมีการสอบวัดระดับภาษาญี่ปุ่นอ่ะ2ครั้งคำว่าโคโตนินาเตอิรุก็คือเหมือนถูกกำหนดแล้วก็ ยังดำเนินต่อไปเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะ ต่อไปข้อ2โคโนไคชาเด อันนี้เซฟุคุเนาะก็คือชุดยูนิฟอร์มนะคะ อันนี้คิรุสวมใส่โคโนไคชะเดวะเซฟุคุโอ คิรุโคโตนินาเตอิรุนะคะบริษัทแห่งเนี้ยมีกฎให้สวมชุดยูนิฟอร์มนะคะ อันนี้ก็เหมือนกันเลยเนาะอันนี้ก็เป็นคำนาม บวกกับนินาเตอิรุ อันนี้ก็จะเป็นกริยารูปจิโชเค นะคะบวกโคโตนินาเตอิรุ ต่อไปข้อที่4มาอีกแล้วนะคะโยนิ โยนิ นารุเนาะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเองนะคะถ้าแปลง่ายๆอ่ะเหรอก็คือน่าจะ แปลว่ากลายเป็น แบบว่าประมาณว่า เมื่อก่อนเนี่ยเราไม่สามารถทำได้แต่ตอนเนี้ยเรากลายเป็นทำได้แล้วนะหรือว่าจะแปลว่าการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้นได้เองเกิดขึ้นเองนะคะมาดูข้อที่1นะคะ คาจิงานบ้านเนาะ ซุซุน เทซึระ โอเค親が楽しそうに家事をしていれば子供も進んで手伝うようになるก็คือหากพ่อแม่เนี่ยทำงานบ้านอย่างสนุกสนานนะคะลูกๆเนี่ย จะรู้สึกอยากช่วยทำด้วยนะคะเหมือนแบบว่า ลูกๆอ่ะเกิดความแบบว่า อยากจะช่วยพ่อแม่อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ในแบบนี้เนาะก็คือการเปลี่ยนแปลงที่แบบลูกๆคือเกิดการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นเองนะคะเราไม่ได้ใช้ลูกเนาะ แล้วก็ข้อที่2ที่แปลว่ากลายเป็นจากเมื่อก่อนที่เราทำไม่ได้แต่ตอนนี้ทำได้นะคะมาดูตัวอย่างข้อที่2เนาะ อันนี้ชิมบุง อ๋อโทษทีค่ะเขียนผิด やっと日本語の新聞が読めるようになりましたอันนี้ก็จะกลายเป็นเนาะจากเมื่อก่อนอาจจะอ่านเป็นภาษาญี่ปุ่นไม่ได้แต่ตอนเนี้ยเราอ่านได้แล้ว ในที่สุดเนี่ยก็อ่านหนังสือพิมพ์ภาษาญี่ปุ่นได้แล้วนะคะ ไวยากรณ์ของมันเนาะก็คือกริยารูปจิ โช เคกับกริยา รูปในส่วนมากนะคะก็จะเป็นรูปคาโนเคก็ได้นะ คาโนเคก็คือรูปสามารถนั่นเองนะคะ ทีนี้เรามาดูข้อ5โยนินาเตอิรุตัวเนี้ย จริงๆแล้วว่ามันไม่มีแปลภาษาไทยนะ ถ้าในการใช้ของมันเนาะก็คือมีการจัดการเพื่อวัตถุประสงค์บางอย่างมาดูตัวอย่างก่อนละกัน จีโดก็คืออัตโนมัติเนาะ โอเค トイレに入るトイレに入ると電気が自動でつくようになっているก็คือห้องน้ำเนี่ยเป็นแบบพอเข้าไปปุ๊บเนี่ยไฟก็จะติดอัตโนมัติ ก็คือแบบว่าให้ทำนองว่าส่วนมากนะประธานนะคะ ประธานอะส่วนมากอะไม่ใช่คน แล้วก็อ๋อไม่ใช่คนเนาะ ไม่ใช่คน แล้วก็ เป็นกริยานะคะกริยาที่แบบไม่ได้ตั้งใจ กริยาไม่ได้ตั้งใจ ข้างหน้ามันก็เป็นกริยารูปจิโชเค จิโชเคเนาะตัวนี้ก็ให้ความรู้สึกว่าเหมือน จะถ้าสมมติจะแปลเป็นภาษาไทยก็กลายเป็นก็ได้แต่จริงๆไวยากรณ์ตัวนี้มันไม่มีแปลค่ะมาดูตัวอย่างอีกข้อหนึ่งละกัน โคโนะ โดอาวะ 内側から外がอันนี้ก็เป็นโยนิเนาะ โยนินาเต อิรุ นะคะ ก็คือ このドアは内側からは外が見えるが外からは中が見えないようになっているอ๋อ อันนี้เป็นกริยารูปในได้นะคะ ก็คือ ประตูนี้เนาะ ก็คือถ้าจากที่เราแบบว่าถ้าเราอยู่ด้านในนะคะ ก็จะสามารถมองเห็นข้างนอก แต่ข้างนอกอ่ะจะไม่สามารถเห็นด้านในนะคะ ก็จะกลายเป็นเนาะไม่เห็นด้านใน มันจะแปลว่ากลายเป็นก็ได้นะ แต่จำไว้นะคะว่าโยนินาเตอิรุส่วนมากเนี่ยประธานนะคะ ประธานตรงนี้เนาะก็จะไม่ใช่คนแล้วก็เป็นกริยาที่ไม่ได้ตั้งใจ กริยาที่ไม่ได้ตั้งใจอย่างเช่น control ไม่ได้ แล้วก็ข้างหน้าอาจจะเป็นกริยารูปคโนเครูปสามารถก็ได้นะคะ แล้วก็ อาจจะเป็น adjective ก็ได้หรือว่า adjective คุณศัพท์ก็ได้อะค่ะ ประมาณนี้เนาะ หรือว่าพวกวากาดุเมดุอะไรเงี้ย ส่วนมากข้างหน้ามันเนาะก็จะเป็นที่กล่าวมาเมื่อกี้นะคะโยนินาเตอิรุ โอเค สำหรับวันนี้ก็เรียนจบกันแล้วนะคะ ถ้าสมมุติน้องๆชอบวิดีโอนี้นะคะ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ แล้วก็กดติดตามให้ด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ それではまたね บ๊ายบาย。